นายวรพจน์แววศรีงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีงานสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์พร้อมด้วยนางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดคลังจังหวัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจประชาชนร่วมในพิธีโดยพิธีเริ่มจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นขบวนแห่ผ้าห่มทำทักษิณาวัตรรอบพระมหาธาตุเจดีย์3รอบรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานพิธีมอบผ้าห่มให้กับเจ้าหน้าที่นำขึ้นไปห่มพระมหาธาตุเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไปหลังจากนั้นนายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานเที่ยวงานวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์บ้านเราโดยนายบรรทุนอิ่มสุขศรีวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมและกระตุ้นให้มีการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างอาชีพและรายได้และเพิ่มพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกระตุ้นปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นคุณค่าของงานวัฒนธรรมประเพณีภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของท้องถิ่นและปฏิบัติตนในการร่วมงานประเพณีอย่างชาวพุทธที่ถูกต้องส่งเสริมการใช้มรดกทางวัฒนธรรมในการสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมให้กับชุมชนกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์การละเล่นพื้นบ้านการแสดงพื้นบ้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการประกวดแต่งกายย้อนยุคการประกวดวงดนตรีร่วมสมัยสาธิตการทำอาหารไทยงานวัดตามประเพณีท้องถิ่นตลาดนัดย้อนยุคผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสินค้าโอท็อปร่วมกิจกรรมกว่า 50 บูธการจัดงานมีขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2561 ณ วัดมหาธาตุพระอารามหลวง โดยพลังการเปิดงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบประกาศเกียรติคุณผู้ชนะการประกวดแต่งกายย้อนยุคพร้อมทั้งร่วมชมตลาดวัดย้อนยุคสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นและโอท็อปอีกด้วยส่วนในช่วงเช้านายบรรทุนอิ่มสุขศรีวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีถวายพุทธบูชาและบวงสรวงเทวตาพลีในงานพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์วัดมหาธาตุประจำปี 2561 โดยมีพระศรีพัชโรดม เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายสุกิจรัตนวิบูลย์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์นายประทินนาคสำราญนายกอบต.เสดียงนางออนมัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีโดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ปักธูปบนเครื่องบวงสรวงขนมดอกไม้ผลไม้มงคลต่างๆจากนั้นพราหมณ์อ่านโองการประกอบพิธีรำบวงสรวงถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมลงชื่อบนผ้าห่มพระมหาธาตุเจดีย์โบราณสถานพระมหาธาตุเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์วัดมหาธาตุพระอารามหลวงเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือยอดทรงดอกบัวตูมขนาด 10.65 คูณ 10.65 เมตรสูง 13.45 เมตรรูปแบบศิลปกรรมที่ปรากฏในปัจจุบันประกอบด้วยฐานเขียงสี่เหลี่ยมจำนวน 3-4 ชั้นถัดขึ้นไปเป็นฐานบัวลูกแก้วชั้นแว่นฟ้าจำนวน 3 ชุดรองรับเรือนธาตุย่อมุมไม้ 20 ส่วนยอดทรงดอกบัวตูมพังทลายสูญหายไปปัจจุบันได้มีการบูรณะเพิ่มเติมให้มีความสมบูรณ์ของพระมหาธาตุเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ที่โรงแรม SR Residence อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาจิตอาสาสู่อาสาสมัครสภากาชาดไทยด้านการบรรเทาสาธารณภัยพิบัติประจำปี 2561 โดยมีนางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าด้วยในปัจจุบันจังหวัดเพชรบูรณ์มีสาธารณภัยเกิดขึ้นบ่อยครั้งอาทิอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัยโดยเฉพาะเกี่ยวกับอุทกภัยจะเกิดขึ้นทุกปีก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนจำนวนมากดังนั้นเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่กำเนิดจากผู้มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้เดือดร้อนตามภารกิจ 8 ประการของสภากาชาดไทยจึงจัดการฝึกอบรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้จิตอาสาได้รับความรู้และความเข้าใจในเรื่องภัยพิบัติการบรรเทาภัยพิบัติและบทบาทหน้าที่ของตนเพื่อให้จิตอาสาสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปวางแผนการดำเนินงานกับทีมงานในระดับของตนเพื่อให้จิตอาสาสามารถประสานงานและร่วมพลังกับเครือข่ายจิตอาสาอื่นๆในการให้ความช่วยเหลือและแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างจิตอาสาเพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกับองค์กรและอาสาสมัครที่มีเจตนารมณ์อันเดียวกันเป็นการเพิ่มพูนจิตอาสาและจิตสำนึกสาธารณะเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และปลุกจิตสำนึกจิตวิญญาณเชิญชวนให้ผู้อื่นเป็นจิตอาสาสภากาชาดไทยและเป็นการเตรียมความพร้อมกรณีเกิดภัยพิบัติในจังหวัดเบื้องต้นก่อนที่ทางเหล่ากาชาดจังหวัดและทางหน่วยงานราชการจะเข้าถึงโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 160 คนประกอบด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอและจิตอาสา พลตำรวจตรีบัณฑิต ตุงคะเสรณี ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 สั่งการให้กับพันตำรวจเอกณภัทรศักดิ์ ธรรมรักษ์ รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 พันตำรวจเอกชูศักดิ์ พนัสอัมพร รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 5 และพันตำรวจตรีณวิภาส เทศแย้ม สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ระดมกวาดล้างและตรวจสอบการกระทำความผิดของคนต่างด้าวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยร้อยตำรวจเอกศักดิ์สอน ชัยธรรมาภรณ์ รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยดาบตำรวจอนุเทศ บากไทยสงฆ์ และดาบตำรวจไพบูลย์ เผ่าอินจันทร์ ผู้บังคับหมู่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ บูรณาการสนธิกำลังร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขาค้อ จัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ ตำรวจท่องเที่ยว สถานีตำรวจท่องเที่ยว 1 กองกำกับการ 3 กองบังคับการท่องเที่ยว 2 กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และฝ่ายปกครองอำเภอเขาค้อ เข้าตรวจสอบพื้นที่ชุมชนเข็กน้อย ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ จับกุมบุคคลสัญชาติไทย รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 2 ราย พร้อมกันนั้นได้จับกุมคนต่างด้าวสัญชาติลาวข้อหาเป็นคนต่างด้าวประกอบอาชีพหรือรับจ้างทำงาน โดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว หรือกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช 2522 จำนวน 41 ราย รวมจับกุมผู้กระทำความผิด 43 ราย จากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาค้อ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ที่โรงเรียนชุมชนบ้านติ้ว ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ คงเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 10/2561 โดยมีนายชนก มากพันธ์ นายอำเภอหล่มสัก กล่าวแนะนำหัวหน้าหน่วยงาน นายวิจิตร คำโฉม นายก อบต. บ้านติ้ว กล่าวรายงานสภาพพื้นที่ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหล่มสัก หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนและนักเรียน ให้การต้อนรับ จากนั้นมอบพันปลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และมอบทุนการศึกษาจากเหล่ากาชาดจังหวัด 10 ทุน แม่บ้านมหาดไทย 5 ทุน กองทุนพัฒนาเด็กชนบท 3 ทุน เรือนจำอำเภอหล่มสัก 2 ทุน บ้านพักเด็กและครอบครัว 5 ทุน มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางสังคม 20 ราย และร่วมกันปลูกต้นไม้ที่บ้านหนองขาม ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ รวมทั้งเยี่ยมชมบูธจัดงาน โดยบูธของ กศน. อำเภอหล่มสัก โดยการนำของนายนรมิตร โฉมอุดม ผู้อำนวยการ นำเจ้าหน้าที่ออกบริการสาธิตการทำขนมเค้กกล้วยหอม ขนมแพนเค้กกล้วยน้ำว้า ไอติมโบราณ การทำไข่เค็มด้วยใบเตย และบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ด้วยรถโมบาย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จัดงานกยศรวมใจปันโลหิตต่อชีวิตเพื่อมนุษย์ปีที่ 5 โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างที่ 16 ถึง 17 สิงหาคม 2561 ณ หอประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โดยพิธีเปิดมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประโยชน์ลิ้มสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับ นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วยนางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศเป็นหน่วยงานของรัฐที่ดำเนินการกระจายโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตภายใต้ชื่อกยศรวมใจปันโลหิตต่อชีวิตเพื่อมนุษย์ปีที่ 5 เนื่องในโอกาสมหามงคล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงเจริญพระชนมพรรษา 66 พรรษาเปิดโอกาสให้นักศึกษาผู้กู้ยืมศิษย์เก่าผู้กู้ยืมและประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีความกตัญญูและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนนักศึกษาได้เห็นประโยชน์ของการเสียสละเพื่อส่วนรวมมีความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นการสร้างวัฒนธรรมการเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดีต่อไปในอนาคตซึ่งโลหิตที่ได้จะนำไปมอบให้แก่สภากาชาดไทยและโรงพยาบาลต่างๆได้นำไปใช้ประโยชน์ในการรักษาพยาบาลหรือเพื่อจัดเก็บสำรองไว้ใช้ในยามภาวะขาดแคลนโดยกองทุนจัดกิจกรรมร่วมกับสถานศึกษาในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศรวม 20 จังหวัดและสถานศึกษาจำนวน 48 สถาบันปริมาณโลหิตไม่น้อยกว่า 10 ล้านซีซี ที่อาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายวัลลภสาครรัฐผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันตำรวจโทชลอช้างเผือกรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันนายธนพัฒน์ธรรมศรีหาปลัดอำเภอบึงสามพันเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการและเจ้าหน้าที่ทหารทำการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนักเรียนนักศึกษาจำนวน 1,267 คนตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาด้านยาเสพติดของกลุ่มวัยรุ่นซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้มากดังนั้นจึงได้มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดการสร้างภูมิต้านทานโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเพื่อเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องด้วยการดำเนินการตามโครงการตรวจปัสสาวะนักเรียนนักศึกษา ให้ครอบคลุม 100% เป็นการคัดกรองเด็กนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษาอีกทั้งเป็นการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้ได้รับการพัฒนาไม่ให้เป็นแหล่งในการเผยแพร่ยาเสพติดนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเจตคติและการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดโดยทางวิทยาลัยจะทำการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดทุกๆ 4 เดือนโดยไม่แจ้งให้นักเรียนนักศึกษารู้ตัวก่อนล่วงหน้าซึ่งจะเน้นการตรวจสารเสพติดประเภทยาบ้าและกัญชาด้านนักเรียนนักศึกษาหญิงนอกจากการตรวจหาสารเสพติดแล้วยังมีการตรวจการตั้งครรภ์เพิ่มอีกหนึ่งอย่างซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาของกลุ่มวัยรุ่นในวัยเรียนซึ่งผลการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดวันนี้ปรากฏว่าเป็นศูนย์ไม่พบสารเสพติดใดๆในจำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด 1,267 คน
วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์ซึ่งในแต่ละครั้งในการตรวจเราจะมีการตรวจสารเสพติด2ประเภทหลักๆก็คืออย่างแรกนะครับก็คือแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าที่เราทุกคนได้รู้จักกันนะครับ2เป็นการตรวจสารเสพติดที่วัยรุ่นตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นนิยมมากก็คือเรื่องของกัญชานะครับของวิทยาลัยของเราก็มีการชุดตรวจสารเสพติดของกัญชาอยู่ด้วยนะครับผมนักศึกษาประมาณ 1,267 คนเราจะต้องมีการทำตรวจสารเสพติดให้ครบ 100% นะครับแล้วก็เด็กทุกคนจะต้องมีการผ่านการตรวจสารเสพติดทุกคนนะครับ โครงการตรวจสารเสพติด 100% ของวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับสร้างให้นักศึกษาตระหนักถึงโทษของสารเสพติด เป็นการป้องปรามไม่ให้นักศึกษาไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียนนักศึกษาครูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอบึงสามพันแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องสารเสพติดของวิทยาลัยเป็นการดำเนินงานที่ทันทีทันใดนะครับ มีขั้นมีตอน เมื่อตรวจพบนักศึกษาที่ใช้สารเสพติดแล้ว 1 เราต้องแจ้งผู้ปกครองทราบทันทีนะครับเป็นการปรึกษากับผู้ปกครองหาแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับนักศึกษา 2 เราจะมีการตรวจเป็นประจำนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งเป็นระยะเวลา4เดือนที่จะต้องมีการตรวจซ้ำของนักศึกษาที่พบสารเสพติด 3 ส่งตัวนักศึกษาบำบัดกับนักศึกษาถ้ายังมีการตรวจพบสารเสพติดอยู่นะครับ
ที่เก็บของใหญ่เก็บได้เรียบใส่ได้หมด จอดดับ บิดปุ๊บติดปั๊บกับ Stop Start System เท่ทุกช็อต ฮอตทุก way smart สบายสไตล์ดิจิทัล Yamaha Qbix
เคยไหมกับการที่ต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไปก่อนแล้วมาทำเรื่องเบิกจ่ายกับต้นสังกัด เหนื่อยไหมกับการที่ต้องวิ่งไปทุกโรงพยาบาลเพื่อสแกนนิ้วขอใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลแถมยังต้องพกบัตรเบิกจ่ายตรงของทุกโรงพยาบาล เบื่อไหมกับการที่ต้องรอผลการอนุมัติใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงอีกเป็นเดือนกว่าจะเบิกได้ 4 พฤษภาคมนี้ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะกรมบัญชีกลางร่วมกับโรงพยาบาลรัฐและเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ 1,317 แห่งปรับปรุงระบบเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกให้กับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวเพียงแค่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบแถบแม่เหล็กก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลด้วยบัตรประชาชนได้ทันทีโดยไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วล่ะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แก่ข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดและผู้รับบำนาญและบุคคลในครอบครัวของผู้มีสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ
พ่อเรามีแต่บัตรประชาชนรุ่นเก่า จะใช้ได้หรอ
ได้สิครับไม่ว่าคุณจะมีบัตรแบบไหนจะเป็นแบบสมาร์ทการ์ดแบบแถบแม่เหล็กหรือแม้แต่บัตรรุ่นเก่าแบบเคลือบพลาสติกแค่คุณมีเลข13หลักก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้เหมือนกันครับ เจ้าตัวเล็กผมเพิ่ง3 ขวบยังไม่มีบัตรประชาชนหรอกครับ เด็กอายุไม่ถึง7 ปีก็ใช้สิทธิ์ได้ครับเพียงนำสูติบัตรทะเบียนบ้านหรือเอกสารยืนยันตัวตนอื่นๆที่ราชการออกให้ที่มีเลขประจำตัว13หลักมาแสดงเป็นหลักฐานพร้อมกับบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลมายื่นคู่กันแค่นี้ก็เบิกจ่ายตรงได้ตามสะดวกแล้วล่ะครับ
สามีเป็นฝรั่ง ใช้สิทธิ์ได้อย่างไรคะ
หากคู่สมรสหรือพ่อแม่ไม่ได้มีทั้งสัญชาติไทยและไม่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าว13หลักที่ทางราชการออกให้ก็ไม่ต้องกังวลไปครับให้ใช้รายงานทะเบียนประวัติในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐโดยใช้เลข13หลักซึ่งขึ้นต้นด้วยตัว B เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ได้ตามปกติครับ เตี่ยกับม้าผมเป็นคนจีนแท้ๆไม่มีบัตรประชาชนทำยังไงครับ ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่หรือคู่สมรสไม่ได้มีสัญชาติไทยแต่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าว13หลักที่ทางราชการออกให้ก็ให้ใช้ทะเบียนบ้านหรือบัตรต่างด้าวของผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์แสดงต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพื่อทำธุรกรรมเบิกจ่ายตรงได้เช่นกันครับ เอกสารเยอะแบบนี้วุ่นวายใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะผู้มีสิทธิ์สามารถไปยื่นขอทำบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ให้กับบุคคลในครอบครัวของท่านได้ โดยยื่นคำร้องตามแบบ 7142 และแนบเอกสารที่แสดงความเป็นบุคคลในครอบครัว เช่น สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาทะเบียนคนต่างด้าว สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาสูติบัตรกับนายทะเบียนที่หน่วยงานของท่าน เพียงเท่านี้ รัฐก็จะออกบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการให้กับบุคคลในครอบครัวของท่าน ทีนี้พอจะใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง ก็พกบัตรนี้แค่ใบเดียว ไม่ต้องเตรียมเอกสารให้วุ่นวายอีกแล้วล่ะครับ แม่ผมนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน จะไปใช้สิทธิ์ยังไงครับ ถ้าผู้มีสิทธิ์เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถมารับยาเองได้ ก็สามารถให้ผู้ดูแลนำบัตรประชาชนของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้ หรือถ้าผู้ป่วยสูงอายุเคลื่อนไหวลำบาก ก็สามารถให้ผู้ดูแลทำธุรกรรมแทนได้ โดยใช้บัตรของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้เช่นกันครับ แล้วถ้าคนไข้มีบัตรแต่ลืมเอาบัตรมาล่ะครับ ถ้าลืมบัตร บัตรหาย หรือยังไม่ได้ทำบัตร จะไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้ครับ ต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วนำมาเบิกกับต้นสังกัดตามเดิม เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกบัตรไปด้วยทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์นะครับ วันนี้ชีวิตของทุกคนก็จะง่ายยิ่งขึ้น เพราะกรมบัญชีกลางได้ช่วยคุณลดขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์ โดยไม่ต้องสแกนนิ้ว แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลได้เลย ที่สำคัญยังสามารถใช้บริการในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ถึง 1,317 แห่งทั่วประเทศ พบแพทย์เสร็จก็แค่ยื่นบัตร แค่นี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แล้วล่ะครับ อ้อและอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนไปโรงพยาบาลผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง ตู้คีออส หรือโมบายแอปพลิเคชันของกรมบัญชีกลาง ถ้าสิทธิ์ยังไม่ขึ้น หรือสิทธิ์มีปัญหาให้รีบติดต่อนายทะเบียนหน่วยงานที่สังกัด เมื่อข้อมูลสมบูรณ์ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือก้าวใหม่ของการเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวที่จะช่วยลดขั้นตอนให้คุณสะดวกและขยายบริการให้ทั่วถึงทุกคนมากยิ่งขึ้น แค่คุณมีบัตรประชาชน ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยที่ไหน ก็สามารถรักษาได้ทันที เริ่มพร้อมกันทั่วประเทศ 4 พฤษภาคมนี้
ยามเช้าพี่ก็เฝ้าคิดถึงน้อง ยามสายพี่ไม่จ้องเที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็นไม่เห็นหน้าผวาสวง ค่ำนี้พี่จะมีใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้างเหน็บจิตให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาวนอนร้าวสวง
เมืองไทย สวยทุกที่ เท่ทุกเวลา Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย